สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกชาว War Robots ในวิดีโอนี้ผมขออนุญาตมาจัดอันดับไททัน ที่เก่งที่สุดประจำปี 2022 กันนะครับในเกม War Robots โอ้ยเสียงแหบๆนะ โอเคครับต้องขอโทษด้วยถ้าเสียงดูไม่ค่อยดีนะ โอเค ผมก็ขออนุญาตมาเล่าก่อนนะครับเกี่ยวกับ ID นี้นะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าตัวอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะเล่นมาไม่นานอาจจะมีประสบการณ์ไม่มากพอที่จะมาจัดอันดับให้พวกเราได้ดูกันทำไมถึงมาจัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น1นะครับแต่ว่าเราก็เลิกเล่นไปเยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะเพราะว่าเกมนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับในลีกที่ มันไม่ค่อยลดนะครับผมแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบตอนที่เวลาเราจะแพ้อย่างเงี้ย นะครับมันไม่ควรแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันมีคนมาอยู่ลีกของเรามากเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าผมขอเล่าเท้าความ ID เก่านิดนึง อันนี้คือผมสร้างขึ้นมาใหม่ ID นี้ครับเป็น ID ที่สร้างมาก่อนที่จะมีไททันนะครับผม เราจะมาเล่านิดนึงนะ ว่าตัวเก่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่คือมีนะครับมีอันนี้คือสุ่มได้นะครับสมัยก่อนคือฟุกนะครับอันนี้คือ สุ่มได้ ตัวนี้คือใช้เซลล์สมัยก่อนใช้เซลล์สร้างเอา คือมันผลิตเอาในโรงงานสมัยก่อนมันผลิตได้ไวนะมันประมาณ 300-400 มั้ง สมัยก่อนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย มันผลิตเอาหรือซื้อเอาอะไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับสองตัวเนี้ยว่ามันผลิตหรือมันซื้อด้วยทอง 5,000 นะแต่มันน่าจะผลิตแหละเพราะไม่งั้นผมก็คงไม่ได้มาง่ายๆหรอกใช่ไหม ตัวนี้คือ มันเปิดโล่นะครับโล่กายภาพที่อยู่ข้างหน้ามันแล้วก็ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะเลี้ยวไม่ได้นะมันเลี้ยวช้ามาก ต้องปิดโล่ไอตัวนี้เป็นโล่พลังงานนะครับเคลื่อนที่เร็วขึ้นเมื่อเปิด skill นะแต่โล่พลังงานมันติดตลอดนะ ไอตัวนี้บินได้นะครับผม คือสมัยก่อนเนี่ยจะชอบมากเลยมันจะมีด่านที่มันเป็นเรือนะครับสมัยนี้ยังมีอยู่นะครับ เป็นเรือนะครับมันจะมีเรืออยู่เรือนึง ที่เราบินไปเนี่ยบินแล้วมันเหมือนจะถึงนะ สมัยนี้มีคนบินถึงนะครับผมเคยเห็น YouTube ฝรั่งเขาบินถึงแต่ว่ามันทะลุเรือไปนะมันขึ้นเรือไม่ได้ แต่ตัวนี้ใช้ทอง 5,000 ซื้อนะครับสมัยก่อนนี้นะ ดีครับผมตัวนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เกราะเนี่ยก็เป็นเกราะ3ชิ้นนะฮะมันจะหาร3นะฮะ เกราะเป็นแสนจะหาร3บ้าบอ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ดีนะครับผมมันเคลื่อนที่ไวแล้วก็ มัน stack skill 2อันครับผมมันจะวิ่งพุ่งไปเลยนะ ตัวนี้ bug ผมเคยเอาไป bug ทะลุกำแพงได้อยู่นะครับตัวนี้ จะติดปืนเป็นปืนระเบิดจะโกงมากตัวนี้ก็ติดปืนเป็น ปืนติดตามนะปืนจรวดติดตามสมัยนั้นเนี่ยผมมาเล่นเกมนี้เพราะตัวเนี้ยนะเพราะว่า ตัวนี้มันเท่มากสมัยก่อนนี้คือมันเป็นโล่ คือคิดดูดิสมัยก่อนมีแต่หุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้กระโดดบ้าบอนะแต่ดูตัวเนี้ยเปิดโล่แม่งโคตรเท่เลยนะสมัยก่อนนี้นะครับผมก็เลย เล่นเกมนี้มาแบบยาวๆนะครับ แล้วพอผมมาเล่นไปสักพักหนึ่งผมก็เอาตัวนี้ สมัยนั้นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะเพราะว่า มันเป็นโล่กายภาพนะพอมันยิงโดนระเบิดเนี่ยมันก็โล่มันก็กันไม่ได้นะแถมมันยังเดินไม่ได้นะตัวนี้ ตอนมันเปิดโล่นะครับ แต่ว่ามัน มีบั๊กปีนกำแพงบั๊กนู่นบั๊กนี่เยอะนะตัวนี้คือมันเป็นอภิมหาบั๊กเพราะไอ้ตัวเวนตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ แต่มันก็สนุกนะบั๊กมันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากแต่แค่คนเขาไม่ค่อยอยากเล่นไงเขาไปเล่นบั๊กกันหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับผม ตัวนี้ตัวสีม่วงนะครับ ก็คล้ายๆกับ skill ตัวสีเหลืองเมื่อกี้ ตัวนี้ผมชอบใช้นะตัวนี้ stack skill 2ครั้งเหมือนกันนะครับ2หรือ3ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะแต่น่าจะ2นะครับ เฮ้ยไอตัวสีเหลืองก็ต้อง stack 3ดิผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะช่างมันเถอะนะ แต่ตัวนี้ครับมันมีโล่โอ้โหโล่พลังงานโคตรอภิมหาน้อยนะฮะ ตัวนี้ก็มีนะครับ คือมันจะ ทำให้ศัตรูติดตาบอด นะครับสรุปว่าคลิปนี้ <laughs> เป็นคลิป ไอ้รีวิวไททันแน่เปล่าแต่ไททันมันรีวิวแป๊บเดียวแหละนะครับแต่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ว่ารีวิวไททันตอนไหนนะ ตัวนี้ก็มีครับตัวนี้ดีนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นสมัยก่อนมันดีมากนะครับคือมันกระโดดแล้วมันก็จะติดตาบอดใช่ไหม พอมันลงถึงพื้นเนี่ยมันก็ติดตาบอดอีก5วินะครับผมมันโคตรนานเลยนะ แล้วติดปืนเป็นปืนแบบ ปืนระเบิดอะระยะ300อะ4กระบอกอะโห คือแบบมันๆนะครับโหตัวนี้แต่โดน nerf นะผม ตัวนี้ก็มีนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่น่าเอามาจริงๆสมัยนั้น โอเคหมดยุคแล้วนะครับผมก็เล่นทันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะไอดีเก่านะครับ ออจูนคือตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนมันโกงมากนะคือมันบิน มันกด skill ปุ๊บมันก็ติดตาบอดเลยนะครับพอลงถึงพื้นก็ยังติดตาบอดอยู่นะ แล้วก็ cooldown skill 18 วิประมาณนั้นครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีสมัยนั้นนะฮะ แล้วก็น่าจะเลิกเล่นไป นะสมัยก่อนเนี่ยคือเอาง่ายๆนะคนที่เล่นสมัยก่อนก็จะรู้กันครับ เนี่ยไอช่องที่3เนี่ยมันจะเป็น มันใช้เงินซื้อนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันใช้ทองซื้อนะ แล้วก็อะไรอีกมันแจกทอง10,000สมัยก่อนเนี่ยโอเค ประมาณนั้นครับมารีวิวไททันกันเลย ไททันที่ดีที่สุดเนี่ยผมขอแนะนำตัว ไมนอสเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ตัวนี้คือดีสุดแล้วเพราะว่าผมจะนับคำว่าดีเนี่ย เป็นคำว่ามันเคลื่อนที่ไวแล้วมันก็ใช้ประโยชน์ได้ครอบคลุมนะครับ มันเคลื่อนที่ไวคือไททันเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เคลื่อนที่ช้าเนี่ยคือมันจะโดนยานแม่ยิงใส่หัวเอาแต่ผมก็เลยคิดว่าตัวที่เดินไวๆก็น่าจะดี นะตัวนี้ก็คือดีสุด skill มัน stack 2 ครั้งนะครับ แถม skill มันยังมี damage ด้วยนะ damage ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมเยอะนะประมาณ กระทืบทีประมาณ 2-3 หมื่นนะครับมันน่าจะประมาณหมื่นเดียว รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 40,000 50,000 นะครับตอนที่มันกระทืบครบนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่มันก็คือดีอ่ะนะตัวเนี้ย แถมยังเปิดโล่ไปด้วยวิ่งไปด้วยด้วยนะโคตรโกงนะครับโล่สะท้อน damage 20% ข้อเสียคือ มันไม่ค่อยอึดนะครับผม แต่มันก็ยังหนีได้ไงแต่ว่า ข้อเสียจริงๆคือมันติดปืนแค่ขนาดเล็กนะครับ อาวุธเบต้าเนี่ยคือขนาดเล็กนะฮะ ข้อเสียร้ายแรงเลยนะ มาดูกัน ว่ามันเป็นข้อเสียยังไงนะ มาดูครับตรงนี้ครับผม นี่ ไอตัวการลดระดับการป้องกันเนี่ยคือมันจะลดเกราะทุกประเภทนะครับ ที่มันลดได้นะยกเว้นเกราะสีม่วงอ่ะมันลดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเกราะสีม่วงเป็นเกราะอมตะนะ เกราะสีเหลืองสีฟ้ามันลดได้นะครับ คือมันจะลดมากขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของมันนั่นแหละนะครับ ใช่ แล้วมาดูขนาดหนักนะครับอันนี้คือขนาดอัลฟานะ นี่ลด 80% นะครับ ห่างกันตั้งเยอะนะ เพราะงั้นเนี่ย ไอตัวไมนอสเนี่ยมันเหมาะกับ ปืนไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าปืนไฟฟ้ามันยิงในระยะใกล้ 50 เนี่ยมันจะแรงขึ้นประมาณเท่า 2 เท่านะครับ ไม่รู้ว่าเกมมัน nerf หรือยังนะแต่ว่า ข้อมูลสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับ ปืนไฟฟ้าทุกประเภทเลยนะ ปืนก้ามปูทุกประเภทเนี่ยมันจะยิงระยะใกล้แรงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ระยะใกล้มันจะแรงขึ้นประมาณนั้นนะ อันดับ2ก็คือลูชาดอร์ครับ ประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันกระโดดได้นั่นเองแค่นั้นแหละฮะแต่เลือดมันเยอะกว่าแค่100,000นะ แล้วก็ความสามารถพิเศษมันคือแถบเลือดเทาลดช้านะครับ ต้องอัปเกรดเยอะๆนิดนึงนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าความเสียหายที่ถูกบล็อกเนี่ยคืออะไร นะนี่ผมไม่รู้นะขอโทษด้วย มันเปิดโล่แล้วมันจะลด damage เหรอมันดู over เกินไปปะลด 63% เนี่ย แต่มันก็ประมาณนั้นนะครับแต่มันก็ดีนะ มันกระโดดไปได้ไวนะครับถ้ามันอยู่ที่สูงๆกระโดดไปที่ต่ำๆเนี่ยมันก็จะกระโดดไปได้ไกลนะ ประมาณนั้นนะครับแต่มันต้องกะดีๆนิดนึงนะ ปืนที่เหมาะกับลูชาดอร์ก็คือปืนลูกซองนะครับ เพราะว่าปืนไฟฟ้ามันเป็นปืนระยะใกล้ก็จริงนะแต่ว่า มันไม่เหมาะนะครับตัวนี้มันต้องงานไวตัวนี้ครับ ตัวนี้คือมันต้อง งานไวเพราะว่า ปืนไฟฟ้าเนี่ยมันต้องล็อกเป้านะครับตัวนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันกระโดดไปแล้วมันก็ ควบคุมทิศทางการกระโดดได้ค่อนข้างที่จะยากไม่เหมือนไมนอส เพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วว่องไวมากกว่านะครับ ผมก็เข้าใจนะไมนอสเนี่ยมันเปิด skill แล้วมันจะวิ่งไปตรงๆก็เข้าใจอยู่แหละ นะครับ แต่ไมนอสเนี่ยมันต้องมีวิธีเล่นของมันนะครับ คือไททันเนี่ยมันมีวิธีเล่นของแต่ละตัวต่างกันนะบางตัวเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะอย่างไมนอสเนี่ยคือมันเป็นไททันที่ต้องบุกไปยึดเสาอย่างเงี้ย ไปยึดเสาแล้วเจอศัตรูสักตัว2ตัวเนี่ยมันก็เอาอยู่ใช่ไหมแต่ถ้ามันเจอสัก3ตัวเงี้ยมันก็ไม่รอดนะครับผม เจอ3ตัวช่วยกันลุมแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เพราะงั้นเนี่ยมันก็ บุกได้แค่ตัวเดียวคือวิ่งไปหาตัวเดียวเงี้ยแต่อย่างลูชาดอเงี้ยมันเจอ 3-4 ตัวมันก็พอเอาอยู่เหมือนกันนะครับมันอึดอยู่พอสมควรนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย นะแต่ว่าฟังไว้เป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็ดูเพื่อความบันเทิงไปด้วยเนาะ โอเคอันดับ3ขอเป็นไททันพยาบาลแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือจุดเด่นคือมันฮิว ได้เยอะนะครับผมคือมันฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ มันฮิวให้ตัวเองได้ด้วยนะครับมัน heal stack ได้3คนนะครับ คือมันฮิวติดต่อกันได้3คนเลยใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ มันก็ไม่ใช่ดิคือมัน stack skill ได้3ครั้งนะ เท่าที่อ่านดูเนี่ยใช่ไหมชาร์จได้3ครั้งนี่ ลดความเสียหาย 60% สูงสุด 60% คือยังไงงง เกมมันก็เขียนแบบสุดติ่งเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับคือมันก็ดีเพราะว่ามันไม่ต้องไปทำอะไรไง ก็ยืนยิงชิวๆแล้วก็ฮิวให้เพื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เกียรติยศแห่งการฮิวนะครับผม อันดับ4ขอเป็นชาลังก้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือมันไม่ต้องทำอะไรไงมันติดปืนระยะไกลก็จบแล้วคือมันก็ยืนเฉยๆแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ถือว่าดี นะฮะ อาจจะเป็น อันดับ5หรือเปล่าผมอาจจะพูดผิดนะครับ มันมีไททันอีกตัวที่อยู่ในนี้ แล้วมันก็ยังไม่เอามาขาย นะครับ ใช่ไหม เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับ คือผมขอตัวนี้เป็นอันดับ5ได้ไหม นะ อย่าว่ากันนะครับผมขอเอาตัวนี้เป็นอันดับ5แล้วกัน แต่จริงๆตัวเนี้ย skill มันดูดีกว่าชาลังก้า นะครับ อาจจะเอาเป็นอันดับ4ก็ได้นะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากการจัดอันดับ ไอตัวนี้คือ skill มันดีกว่ามันบินแล้วมันติดตาบอดไง แล้วมันก็มีปืนเป็นของตัวมันเองด้วยนะครับผมมันก็ค่อนข้างดีนะ ชาลังก้ามันเพิ่ม damage นะครับ คือถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่าชาลังก้ายังดูดีกว่านะมันไม่ต้องออกไป อะไรมากนะครับผม มันแค่เปิด skill ทำให้ damage แรงขึ้นแล้วมันก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ย แต่บางคนไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันน่าเบื่อนะ มันยืนมันต้องไป มันยืนอยู่เฉยๆอ่ะ นะครับ บางทีนะ คือมันก็น่าเบื่อพอไททันพยาบาลนั่นแหละเนาะ แต่ก็แล้วแต่ครับคือมันก็มีวิธีใช้ของมันนะ ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนระยะไกลกันหมดทั้งคู่นั่นแหละเหมือนกันใส่ปืนเหมือนกันก็ได้นะ ปืนสีแดงนะครับผม ชาลังก้าไอตัวเมื่อกี้นี้นะตัวเมื่อกี้นี่อาจจะอันดับ4นะชาลังก้าขอเป็นอันดับ5ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ อาเธอร์นะครับตัวนี้ก็ ขอเป็นอันดับ6เนาะ เพราะว่าตัวนี้คือ มันเป็นตัวสายแท้งนะครับผมคือวิ่งไปไม่ใช่เดินไป ยึดเสาแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วย support นะมันก็จะช่วยได้ ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวที่ดีนะครับ เกราะเนี่ยคือมันเป็นเกราะข้างละ500,000นะเนี่ยข้างหนึ่งก็500,000ข้อเสียคือมันอยู่กับปืนระเบิดไม่ได้นะคือมันไปเจอปืนระเบิดแล้วมัน เกราะมันก็จะหายคู่นะครับ ข้อเสียอีกก็คือมันช้าไปหน่อยนะ มันทำให้โดนยานแม่ยิงได้ง่ายนะ ประมาณนั้นนะครับ ปืนที่ใส่ก็เป็นปืนระยะไกลครับไม่แนะนำปืนไฟฟ้าแล้วก็ ปืนไฟฟ้าเนี่ยผมจะถือว่าเป็นปืนระยะใกล้นะ กับปืนลูกซองนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็น่าจะเข้าใจตามนี้นะ ปืนที่ผมบอกว่าเป็นปืนระยะใกล้คือปืนไฟฟ้ากับปืนลูกซองนะครับส่วนปืนที่เหลือเนี่ยผมจะถือว่าเป็นระยะไกลหมดเลยประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็เป็นออหมิง นะครับ มันดูไม่ค่อยมีอะไรนะตัวนี้ มันมีดีแค่ปืนมันเยอะแค่นั้นเอง นะฮะ ก็ตัวนี้คือมันฮิวได้ประมาณ 2-3 หมื่นนะ ฮิวให้ตัวเองนะครับ ก็ประมาณนั้นครับก็ดูไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ แถมเลือดมันก็น้อยมากด้วยนะแล้วก็เคลื่อนที่ก็ช้านะครับ โดนยันแม่ลุมยิงก็เกือบตายแล้วนะตัวนี้ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อะไรอีก ตัวนี้คือ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อดีนะ มันก็เป็นตัวเหมือนกับสายซุ่มยิงอะแหละนะครับ มีความเท่เป็นดีกรีอันดับหนึ่งนะฮะ ประมาณนั้นครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ เราก็จะกดเข้ากดออกทำไมเนี่ย นะโอเค อันนี้ครับตัวนี้ก็มีอัปเกรดตามนี้นะ อันนี้คือความสามารถพิเศษ มันของไททันเนี่ยมันจะอยู่ตรงแกนหลักหรือไม่ก็อยู่ตรงเครื่องยนต์นะฮะ ไอตัวนี้ก็อยู่ตรงเครื่องยนต์นะ damage ของมันจะบอกอยู่ตรงนี้ นะ damage ตอนมันกระทืบเท้านั่นเองเนี่ย โอเค คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไป ถ้า คลิปมันดูแบบงงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมก็ ไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงละนะครับ โอเคก็ขอสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าหากว่าคลิปมันดูไม่ดีหรือ ขาดตกบกพร่องอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับผมไว้เจอกันฮะ